ค่ะอ่ะละครจบไป
ขอเข้า
ครับ Belotero ครับ
แล้วเป็นยัง เป็นยังไงบ้างคะละคร จบไปแล้ว
Feel for ครับอะไรนะ
เป็นละครจบไปแล้วเป็นไงบ้าง
ละคร
feedback feedback หลังจบ
อ๋อ ก็ก็ดีครับผมก็ก็หวังว่า ทุกคนได้เห็นแพทในในร่างแบบว่าเป็นเป็นผีเนาะ
อ่าฮะ
กลับมาก็ถ้าใครคิดถึงแพทก็น่าจะคุ้มเลยครับผมตอนสุดท้ายเนี่ยกลับมาเลยฮะ
อ่า
มามาน้อยแต่มาหนักเหมือนกันนะเรา
มาน้อยครับผมแต่มาแรงมากๆเลยครับผมใช่ใช่ใช่
ตอนตอนที่ได้อ่านบทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างพี่เอ
เอ่อตอนที่ได้อ่านบทคือมันเป็นตัวละครที่ท้าทายสำหรับผมมากๆแล้วก็มันเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆเลยครับอ่าแล้วในในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยผมก็พยายามมีมุมมองว่าอยากจะลองเล่นตัวละครที่แตกต่าง แล้วก็อยากจะลองเล่นตัวละครที่สามารถโชว์อ่าฝีมือของผมได้ หรือว่าให้ผมได้มีโอกาสลองอะไรใหม่ๆได้ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกเล่นตัวละครของแพท
แสดง
ที่บอกว่าน่าสงสารนี่คือเรื่องอะไรอะคะเฉพาะเรื่องอะไร
ก็ก็ชีวิตของเขาอะครับทั้งหมดเลยครับเขาเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากแล้วแล้วพอผมได้ทำความรู้จักกับเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าจากคอมเมนต์ที่อ่านมานะครับพอทุกคนได้ทำความรู้จักกับเขาเนี่ยก็สงสารเขาไปด้วย
อืม
ซึ่งผมก็ภูมิใจมากๆนะครับในในตัวเองที่สามารถสื่อตัวละครอันนี้ให้คนดูรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะครับผม
เรียกว่าประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้
ใช่ครับผมก็ก็ครับก็ต้องให้คนอื่นบอกครับผมผมพูดไม่ได้ครับ
อย่างมันจะมีบางฉากที่คนพูดถึงเรื่องคุณพ่อกับเราในเรื่อง
ฉากอะไรอะครับ
ฉากฉากที่ถูกพูดถึงอยู่ตอนเนี้ยเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าในมุมบางมุมก็รู้สึกว่ามันมันรุนแรงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
รุนแรงไปหน่อยใช่ไหมครับอาเอ่อถ้าในในด้านนั้นนะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องของบทครับผมแล้วมันเป็นเรื่องของตัวละครแล้วก็ผมก็พยายามคิดว่าตัวละครทุกๆตัวละครเนี่ยเขาเป็นคนจริงแล้วสิ่งที่คนเรามันผ่านมาเนี่ยเรามันเป็นมันเป็นประสบการณ์ของคนคนนั้นจริงๆอะครับเราก็ไม่ได้ไปดูถูกเขาในฐานะของนักแสดงเนาะแล้วก็สิ่งที่เขาผ่านมาผมก็พยายามสื่อออกมาให้ให้ชัดเจน
อา ตอนที่อ่านบทเราเห็นแล้วเราตกใจไหมกับฉากเนี้ย
อืมผมรู้สึกว่าจากการที่ผมอาจจะชอบดูแบบว่าพวก Netflix เยอะแล้วก็แบบหนังเมืองนอกเยอะมันก็อาจจะไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นสำหรับผมแต่ก็ก็ตกใจเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกๆเนาะที่ที่มีอะไรแบบนี้ในในละครไทยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครับแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้มารับบทท้าท้าทายแบบเนี้ยครับผม
จริงๆทำการบ้านเยอะไหมกับพี่แอนเองต้องแบบคุยกันเยอะไหมว่ามันต้องถ่ายทอดออกมาแบบไหนให้มันไม่
แล้วในค่ะ
ทำทำ
ไม่ไม่ดราม่ามากที่สุดเลย
ใช่ทำเยอะครับผมแต่ฉากพวกเนี้ยมันถ้าคิดมากไปก็จะไม่ได้ในอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราเราวางไม่ค่อยได้ครับพออารมณ์มันสูงแบบขึ้นๆลงๆแบบเนี้ยครับมันต้องปล่อยตามธรรมชาติจริงๆแล้วก็ผมก็อยากจะขอบคุณพี่แอนแล้วก็ทุกคนในกองโดยเฉพาะแบบพี่แอลด้วยครับที่แบบกำกับผมแล้วก็ให้ผมกล้าที่จะแสดงอารมณ์แบบยากๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูอะ
อา แต่ตอนที่เห็นซีนเนี้ยเราก็ไม่ถึงกับรู้ส สึกว่าแบบไม่อยากไม่กล้าเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ครับ เพราะว่าผมในในฐานะนักแสดงก็มองว่าเขาเป็นมนุษย์ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นหน้าที่ของผมที่จะแสดงออกมาให้มันชัดเจน ผมก็เลยไม่มีความกังวลไม่มีความกลัวเลยครับผมแล้วก็พอรู้ว่าเล่นกับพี่แจ๊บรู้ว่าเอ่อมีพี่แอลกำกับ
อืม
ผมก็ยิ่งมั่นใจไปเลยครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าแบบวันนั้นนะผมจำได้คือก็ตื่นเต้นแหละเอ่อแล้วก็เจอพี่พี่แจ๊บเนี่ยแล้วเขาก็ช่วยผมในอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ไม่ทักเลยครับในวันนั้นเขาพยายามสร้างเอ่อกำแพงไว้ระหว่างตัวละครของเราสองคน
อา
เพื่อที่จะช่วยให้เราแสดงออกมาให้ให้ให้ดีในฉาก ซึ่งก็มีผลมากๆครับ
อา
เราเรามองไปถึงเรื่องของ feedback ไหมคะว่าแบบเออการเล่นออกมาแบบนี้แล้ว feedback มันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดมันออกมาแล้วสู่สายตาคนดู
แน่นอนมันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจยอมรับและไม่ยอมรับอยู่แล้ว
อืมผมก็รู้สึกว่าในในสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของบทแล้วก็มันเป็นเรื่องของตัวละครคนคนนั้น ซึ่งในนะในหน้าที่ของผมอะผมก็ทำได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในมุมมองของผมนะครับผมแล้วคนชอบหรือไม่ชอบก็เป็นมุมมองของเขาแล้วผมว่ามันไม่มีทางที่เราจะทำอะไรที่ถูกใจทุกคนได้หรอกครับ
อืม แล้วตอนเนี้ยคือในความที่เราก็เป็นพระเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพภาพลักษณ์พวกเนี้ยหรือแบบบทแบบเนี้ยมีผลเรารู้สึกว่าเรากลัวมันจะมีผลอะไรกับความเป็นพระเอกของเทศไหม
ก็ไม่นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นพระเอกการไม่ได้เป็นพระเอกมันก็มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องแหละครับผมแต่ในในสุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครทุกคนเนี่ยครับแล้วผมก็เป็นนักแสดงผมก็ในในตอนนั้นผมก็อาจจะยังไม่ได้เป็นพระเอกก็ได้แล้วผมก็ได้เจอบทที่มันท้าทายขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับแล้วมันก็เป็นบทที่ทุกคนจำผมได้ด้วยอะครับก็มันก็เป็นอะไรที่ที่ดีในมุมมองของผม
คือคือเหมือนโอกาสมันมันเข้ามาเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนถูกไหมคะ
มาแล้ว วางไว้ก่อน
ใช่ แล้วก็ในในตอนนั้นก็แบบการที่พี่แอนเขาจะเลือกเด็กใหม่มาเล่นที่แบบเหมือนเขาเชื่อใจในตัวผม เพราะว่าตัวละครของแพทเนี่ยอย่างที่พี่พูดนะครับถึงแม้ว่าจะมาน้อยแต่เขาสำคัญมากๆกับกับเนื้อเรื่องทั้งหมด
อา
การที่เขาแบบไว้ใจในตัวผม ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆครับ
จะทำให้ในที่สุดพี่แอนก็ชื่นชมเรามากๆมีการโพสต์ถึงเลยเหมือนกัน
เรา
ใช่วันนั้นผมตกใจเลยครับผมรีบ repost แชร์ลง Story เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะมัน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 
ความรู้สึกมันขนาดไหนมัน
fulfill เรายังไงบ้าง
มันรู้สึกดีมันรู้สึกดีมากครับเพราะว่าในตอนนั้นก็ใหม่มากๆแบบยังพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเอ่อแล้วก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแสดงในละครมาก่อนแล้วก็เอ่อก็เจอแบบว่าทุกๆคนไม่กี่คิวเองครับผมไปประมาณห้าหกคิวเองครับผมก็แบบดีใจที่เขาจำผมได้ครับแล้วก็ดีใจที่เขาเขาขอบคุณผมด้วย
ใจ อ่า feedback ที่เกิดขึ้นเนาะมันมีทั้งคนชอบไม่ชอบชมและไม่ชมอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเทศเองอะตัวแพทอะอยากจะสื่อสารอะไรกับคนดูในฐานะที่เป็นแพทอะเราอยากบอกอะไรกับคนดู
ตัวละครของแพทผมผมทิ้งไว้แล้วครับผมผมรู้สึกว่าการที่เราพาตัวละครคนคนนั้นกลับบ้านมันไม่ค่อยดีนะครับผมจาก
อืม
การที่เป็นเป็นนักแสดงเราก็ต้องแยกให้ออกครับผมแต่ถ้าในฐานะผมที่ที่เป็นนักแสดงก็หวังว่าทุกคนจะเห็นใจของแพทนะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในชีวิตเขาจริงๆเอ่อแล้วก็ถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบก็เป็นมุมมองของคุณนะครับผมผมก็พยายามแบบทำให้ได้ดีที่สุดที่ผมสามารถทำครับ
อืม แต่ก็ถือว่าท้าทายความสามารถของเราด้วยเนาะฝีมือ
ท้าทายใช่แล้วจริง
ได้อัพ
ๆ ก็ทำให้ผมแบบรู้ตัวด้วยว่าเราสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ด้วย
อืม
คือตอนแรกก็ขาดความมั่นใจด้วยเนาะเพราะว่าแบบไม่เคยแล้วก็เป็นบทยากๆด้วย แต่พอพอเราทำออกมาแล้วมันออกมาได้ได้ดีแบบผู้กำกับพอใจ ผมก็รู้สึกพอใจในตัวเองด้วยภูมิใจด้วย
อ่ะแฟนๆรอเรื่องต่อไปของเทศจะได้เห็นอีกตอนไหนเอ่ย
ดอกไม้มาเฟีย
อ่าถึงไหนแล้วเอ่ย
กำลังมาแล้วครับผม pilot กำลังถ่ายทำนะครับทุกคนครับเอ่อแต่ว่า detail ก็ต้องรอติดตามครับผมผมก็ไม่อยากจะ spoil เนาะ
อ่าก็กับพี่อุ้มเหมือนเดิม
ใช่แค่มีเคใจครับ
<laughs>
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าด้อมก็ยังอยู่
ใช่ครับผมเป็นหัวหน้าเรือ
จ๊อบจ๊อบ
จ๊อบไงพี่จ๊อบไง
จ๊อบ
อ๋อพี่จ๊อบเป็นประธาน
เออประธาน
เออทานด้อม
ใช่
โอ้เป็นประธานหัวหน้า
ก็รอติดตาม
ประธานหัวหน้าใช่ครับ เราก็พายเรือไปด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะรักพวกเราไปนานๆนะครับ
เออ
อื
โอเค
มโอเคขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณ